อีก 3 เซต เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก 3 เซตที่เหลือสกูบัสต้องชนะหมดเลยนะ
อ่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอเค อ่ะถ้างั้นเริ่มครับ
ท่าทางจะเน้นกะให้สไตล์เนียนๆครับ <laughs> แม่แต่เน้นมากไปหน่อยครับ เลยพลาดถากไปนิดเดียวเองปะโท
พร้อมยิงเลยครับ
ว้าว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 สงสัยจะกดดันตัวเองมากไปหน่อยละครับ แต่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของสกูบัสแล้ว เพราะขอแค่มากกว่าหนึ่ง pin เท่านั้น ก็จะชนะในเซตนี้
ความหวังกลับมาสู่สกูบัสของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะบอลอ่ะไปทำที่เลยดีกว่านะฮะโอ้
แย่แล้วครับแย่แล้วปะโทจะรีบไปไหนเนี่ยน้องตั้มแกเล็งเป็นไหม เป็นไหมเล็งเนี่ย หรือว่าเล็งหญิงเป็นอย่างเดียว
อ่ะเราหันหลังดีกว่า ไม่กล้ามองว่ะกลัวหัวใจวายถ้าพร้อมแล้วยิงเลยครับ
ต้องสู้ความจริง
เอาละครับ ครั้งที่สองของตั้มแล้วครับถ้าไม่โดนเลยแพ้ทันทีครับยิงออกไปแล้วครับ แต่ดูสีหน้าท่าทางไม่มั่นใจเอาทันเลย แต่โอ้โหทำได้ครับลบไปสามเย้เซตนี้คะแนนเป็นของสกูบัสนะครับตามมาเป็นหนึ่งต่อสองเซตและยังเหลือการแข่งขันอีกสองเซตแล้วครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเซตที่ 4 เลยดีกว่านะฮะ จะได้รู้ผลกันเร็วๆอ้าวหัวหน้าทีมบุญยวัฒน์วิไลเป็นไงครับต้น
กำลังคิดอยู่ฮะ
ว่า
ผมจะลงไปเตะเองดีไหม
โอ้โอเค อนุญาตไหมน้อง อนุญาตนะฮะพี่ต้นนะฮะเป็นคนจัดการกับเซตที่ 4 เองนะครับผม พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
มาถึงเซตที่ 4 นี้พี่ต้นขออาสาออกมาปิดเกมเองเลยครับ และถ้าชนะในเซตนี้ก็ถือว่าทำภารกิจสำเร็จ เขาว่าสถานการณ์มักสร้างวีรบุรุษ โดนไหมโดนไหมลุ้นกันทั้งโรงเรียนเลยครับ ตอนนี้ยิงออกไปแล้ว โดนไปแล้วครับโอ้โหล้มไปแค่สองครับ แม่มีกิ๊กกักกันเล็กน้อยครับนึกว่าจะสไตล์ซะแล้วจะได้หยุดงานปะโทเขาไม่ได้ประท้วงหยุดงาน
แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าบุญยวัฒน์วิไลชนะในเซตนี้เนี่ยเกมจบเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วยิงเลยครับ
ครั้งนี้ต้องเก็บให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อให้อุ่นใจไว้ก่อนครับ โอ้โห ยังไงครับเตะออกไปแล้ว เข้ากลางเป้าเลยอ้าแต่ยิงเบาไปหน่อยครับเลยล้มไม่หมดนายต้นถึงก็ต้องวิ่งไปชี้ที่เกิดเหตุเลยทีเดียว มาดูจัดๆกันอีกครั้งหนึงครับ โอ้โห เข้าตรงกลางเลยนะครับ แต่น้ำหนักไม่ดีนะครับ เลยล้มไม่หมด
บุญญาวาสวิไลในเซตที่ 4ทำไม่ได้ 5 คะแนนสกูบัสจะชนะในเซตนี้ได้ต้องทำได้มากกว่า 5 นะครับ
คนต่อไปของทุกวันนี้เรียกเสียงกรี๊ดในตลบทลายจริง ๆ ถึงกับมีน้องๆแอบปัจจัยเขียนป้ายชื่อเชียร์ซะด้วย
ไปต่อนะฮะ สุกัสครับ
แม่พี่ต้นมีเล่นของกันด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โห มากกว่าห้ามากกว่าห้าโอ้ยคาถาก็แรงจริงครับโอ้น้องสุกันวืดไปครับ
ต้องทำให้ได้มากกว่าสี่นะเราถึงจะชนะเขาครับพร้อมแล้วยิงเลยครับ
อีกสักครั้งครับ ยังไงครับมากกว่าห้ามากกว่าห้ามากกว่าห้ามากกว่ามากกว่าห้า
เอาแล้วไง
โอ้โหคาถาสุด ยอดน้องสู่การพูดไปสองครั้งเลยครับ ดูท่าทางไหนต้นจะใส่เอามากๆโถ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 สกูบัสแพ้อีกแล้วสกูบัสของเรา
มีว่าวิทยาลัยสกูลชนะครับผม โอ้ภารกิจรักโรงเรียนในวันนี้ บุญญวัฒน์วิทยาลัยทำสำเร็จครับ ตามกติกาที่เราตกลงกันเอาไว้นะฮะทีมไหนแพ้เนี่ยจะต้องเข้าไปในตู้ทำโทษเพื่อถูกลงโทษนั่นเองนะครับสกูบัสเข้าไปอยู่เรียบร้อยแล้วอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับบทลงโทษกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสามสองหนึ่ง
ดูท่าทางในบอลของเราจะถูกโฉลกกับตู้ทำโทษนี้มากเลยนะครับ เพราะตั้งแต่มีมาเนี่ยในบอลใช้บริการไปแล้ว 3 ครั้งครับ สมน้ำหน้าหลอกกันนักใช่ไหม นี่แน่นี่แน่สะใจสะใจ
ภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จนะฮะดีใจด้วย โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญอาจารย์อำนวยศักดิ์ผ่องชมพูนะฮะเป็นตัวแทนโรงเรียนรับมอบทุนการศึกษามูลค่า 20,000 บาทจากรายการรถโรงเรียนครับเอ่
ไม่หมดแค่นี้นะครับ บริษัทสามารถไอโมบายจำกัดมหาชนครับ ขอมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับทางโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยเป็นมูลค่า 5,000 บาท
เด้
อาจารย์ครับ มีอะไรจะพูดถึงศิษย์เก่าคนนี้ไหมครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของต้นเดอะสตาร์สิ่งหลักของศิษย์เก่าของพวกเราที่ยึดเหนี่ยวอยู่ศิษย์เก่าได้ดีทุกที่ทางนี่คือคำมั่นสัญญาของศิษย์
อืม
คุณวาททุกคน
ครับผม
เมื่อไปอยู่ที่อื่นแล้วจะต้องกลับมาสถาบันเดิม
สำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะฮะมีความหมายกับพี่ต้นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนที่อาจารย์บอกครับ เหมือนเพลงบุญญาวาสนะครับศิษย์เก่าใหม่ได้ดีทุกทิศทางต่างคนต่างสามัคคีมีน้ำใจครับ
ครับ
โรงเรียนนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็เป็นเสมือนหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวบ้านหลังใหญ่นี้
ครับ
ทุกรุ่นที่จบไปทุกคนเป็นพี่น้องกันครับผม
ครับ
และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เราได้เห็นความสามัคคีและความผูกพันของรุ่นพี่และรุ่นน้องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณครูและน้องๆโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสิกาคนดังที่ทำให้ทริปนี้สนุกและน่าจดจำนะครับ ต้นเดอะสตาร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับขอบคุณโรงแรมทิพย์ช้างจังหวัดลำปางครับที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับทีมงานทุกคนด้วย
ขอบคุณครับ กลับมาขึ้นรถโรงเรียนได้ใหม่นะ อาทิตย์หน้าเที่ยง 55 เจอกันทางช่อง 5 ครับ กับรถโรงเรียน สวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่จะติชมรายการคลิกมานี่จี.